โอ้ มันดีนะ สวัสดีครับผม มื้อนี้พาพี่พาน้องมาหาหน่อไม้คือเก่าแล้วครับ มาหาหน่อไม้จั่งซี้ ตอนนี้เฮามาหา เฮากะ นี่ครับผลงานของเฮา นี่ครับหน่อไม้ผลงานของเฮานะครับ นี่สิ หน่อใหญ่สิครับผม เฮาอย่าไปต้ม กินเที่ยงครับ ที่กินต้มกินกับตำบักหุ่ง นี่ มันอึดครับ มันอึด เฮาหน่อส่ำใดส่ำหนึ่งเฮาก็เอาเลยครับ เพราะว่ามันหาอึดหลาย คนหาหลายครับ เฮาได้หน่อไม้แล้วเฮาก็สิลงครับ สิกลับแล้วครับวันนี้ เพราะว่าหิวข้าวเลย จั่งใดก็ฝากติดตามผลงานเนี่ยนะครับผม คลิปหาอยู่หากิน มื้อนี้พามาหาหน่อไม้ เข้ากอใดก็บ่ค่อยมีครับมื้อนี้ บ่ค่อยได้ นี่แหละ ได้ผลงานได้ต้มอยู่ดอก จั่งใดก็เจอกันคลิปหน้าครับผม ถ้าคลิปเฮาดีมีประโยชน์ก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดคอมเมนต์ให้นะครับผม เพื่อจะให้ช่อง pamaul ศรีเมืองเติบโตไปข้างหน้า เป็นกำลังแรงใจผมเฮ็ดคลิปต่อไปนะครับผม ขอบคุณครับ